ผมเป็นมือใหม่หัดเทรด Blitz ของ Exnova แล้วใช้โปรแกรม Semi-Bot ของคุณวรเดชอยากจะทำให้มีหลายทรัพย์สินหลายหน้าจอทำได้ไหมครับ โปรแกรม Semi-Bot เนี่ยมันเป็นโปรแกรม auto click นะครับ มันไม่สามารถทำหลายหน้าจอได้ต้องทำหน้าจอเดียวนะฮะ แต่เราสามารถทำหลายหน้าต่างหลายทรัพย์สินได้ครับ เพื่อที่จะทำให้การเทรดเนี่ยมันเหนียวขึ้น เป็นอย่างไรไปดูกัน เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่แอป Exnova เรียบร้อยครับ ตั้งค่า Semi-Bot 10 ไม้ของคุณวอร์เดตเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ผมใช้ 6 ไม้นะครับ ก็จะแบ่งเป็นทรัพย์สิน 6 หน้าจอครับ สลับกันเลยนะฮะ ไม่ซ้ำกันครับเพื่อนครับเดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ผมใช้กำไรต่อไม้ที่ 2 ดอลนะฮะ แล้วก็อัตราการจ่ายที่ 90 ครับ 6 ไม้ใช้ทุนอยู่ที่ 226 ก็ถือว่า cover ฮะ อันนี้บัญชีทัวร์นาเมนต์นะฮะ อันดับ 6 ละนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างสัก 5 win ขำๆครับ กด random ไปก่อนนะฮะ มันสุ่มให้แล้วครับ ทรัพย์สินแรกครับก็เป็นไม้1ครับ turn นะฮะ3ดอลนะฮะเป็น call นะครับกดคลิกปุ๊บมันคลิกให้เราเลยฮะเป็นโปรแกรมช่วยคลิกนะฮะ Semi-Bot 1 win เรียบร้อยนะครับ ไปต่อฮะกด random ฮะ win ที่2ครับเหมือนเดิมฮะสินทรัพย์แรกไม้1ครับ กด call เหมือนเดิมครับ มันสามารถสลับทรัพย์สินได้นะครับเป็นไงฮะ2 win ละเรียบร้อยนะครับ random ครับ win ที่3ครับเหมือนเดิมไม้1สินทรัพย์แรกครับ กดไปเลยลองดูครับเป็นยังไงครับเห็นไหมโปรแกรมช่วยกดให้เราเลยนะฮะเป็นไงฮะ win ที่3มาไหมโอ้โหถูกไม้1รัวๆว่ะไม่เป็นไรครับก็เป็นความน่าจะเป็นนะฮะ win ที่4ครับ เหมือนเดิมนะฮะเซตไม้1ครับกด call ไป เป็นไงฮะโอ้โหรอบนี้ไม่น่าจะได้แล้วครับเป็นครับไม่เป็นไรครับไปไม้2ต่อครับดูนะฮะ ไม้2เราก็เซตที่ตรงนี้ฮะ AUDCAD ครับกดตรงนี้ฮะ มันก็ลง put ไม้2ให้เราฮะ6ดอลครับครับลองดูฮะเป็นไงฮะยังไม่ได้นะฮะเราก็ไปสินทรัพย์ที่3ครับเป็นครับUSDBRL ครับไม้3ครับลง put ไปครับเป็นไงฮะไม้3ครับเรียบร้อยนะฮะ4 win แล้วครับเป็นครับเราไป win สุดท้ายฮะกด random เหมือนเดิมครับลองดูครับโอ้ pattern นี้ call หมดเลยฮะ6ไม้ครับจัดไปฮะกลับไปที่ EURJPY ฮะไม้1ครับซัด call ไปเลยฮะเป็นยังไงครับเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม จบแล้วนะครับเพื่อนๆครับไปลองดูนะฮะมันสามารถทำได้นะฮะสลับทรัพย์สินครับแต่ว่าใช้วิธีการเปิดหน้าต่างแบบนี้ฮะ6ทรัพย์สิน6ไม้ก็ทำได้นะฮะโปรแกรม Semi-Bot แต่ว่าเราต้องใช้แบบหน้าจอใหญ่นะฮะเป็นโปรแกรมช่วยคลิกนะฮะปัจจุบันระดับ6เหมือนเดิมก็ยังโอเคนะ